เดลิมิเรอร์ออนไลน์ ปลายด้ามขวานชานชายแดนใต้ ก้าวทุกที่ทุกแห่ง 3 ส สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมอง 3 ข เข้าใจเข้าถึงเข้าไปมีส่วนร่วม 3 ร รู้คน รู้งานรู้พื้นที่ 3 ก ก่อกันแก่ 3 ต ตามต่างแตก 3 ถนนถูกคนถูกพื้นที่ ถูกเวลา 3 พ พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาความคิด 3 ด ด้านแผนงาน ด้านการบริหาร ด้านปฏิบัติงาน เดลิมิเรอร์ออนไลน์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ร่วมพลังขับเคลื่อนในมิติต่างๆ เพื่อชาวประชา ซอฟต์พาวเวอร์ ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการ เดลิมิเรอร์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้
ชาวนราธิวาสร่วมต้อนรับพ่อเมืองคนใหม่ ว่าที่ร้อยตรี ตระกูล โทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสคนที่ 52 ย้ำบูรณาทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนทำฝันของคนนราธิวาสให้เกิดทุกมิติ วันนี้ 21 ธันวาคม 2566 หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ตัวแทนหน่วยงาน องค์กร สมาคม ชมรม และประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสร่วมให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสคนใหม่ ว่าที่ร้อยตรี ตระกูล โทธรรม ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดนราธิวาสภาคเช้า ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เดินทางไปสักการะอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดนราธิวาสประกอบด้วยศาลหลักเมืองจังหวัดนราธิวาส พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล ศาลเจ้าโกเล้งจี่ และองค์พระพิฆเนศ เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นจึงเดินทางเข้าสู่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เพื่อกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมพบปะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ตัวแทนหน่วยงานองค์กร สมาคมชมรม และประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่มาร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นในช่วงบ่ายได้เดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งใหม่ เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพบปะสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ก่อนจะเริ่มปฏิบัติราชการในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ว่าที่ร้อยตรี ตระกูล โทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าตนนั้นจะมุ่งมั่นปฏิบัติงานร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนทำฝันของคนนราธิวาสให้เกิดขึ้นจริง ทั้งนี้ในการดำเนินการขับเคลื่อนงานต่างๆ ในฐานะผู้บริหารมีความยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนรวมถึงเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนทุกคน และอยากให้คนนราธิวาสร่วมมือด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดนราธิวาส เพื่อนำไปสู่การความเจริญก้าวหน้าในทุกมิติตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีมากยิ่งขึ้น ว่าที่ร้อยตรี ตระกูล โทธรรม สำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2560 ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานป้องกันและทบราไทย จังหวัดปทุมธานี ตรัง ชุมพร สุราษฎร์ธานี และภูเก็ต ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต เขต 12 สงขลา และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จากนั้นดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นระยะเวลา 2 ปี 10 เดือนก่อนที่จะมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในปัจจุบันประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสู่โลกโซเชียลรายงาน